สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน เราจะมาเรียนรู้ถึงสมาธิ ของความดื่มด่ำของความสงบ ของการตื่นรู้เบิกบาน ของความรู้สึก ที่มีชีวิตชีวา ของหัวใจที่เรากำลัง เชื่อมโยง กับสนามพลังอันลึกลับของจักรวาล ผ่านความรู้สึกมากมาย ที่มันเกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกของเรา และแน่นอนทุกๆความรู้สึก ที่เรากำลัง เชื่อมต่อวงจรของจิตใต้สำนึกนั้น จะเป็นเสมือนกุญแจสำคัญ ในการเชื่อมโยงหรือต่อยอดกระแสจิตของเราเข้าสู่ชีวิต หรือความสำเร็จที่ล้ำเลิศที่มีคุณค่าจริงๆ เรามีชีวิตอยู่ทุกๆวันนี้ทุกวันนี้ทุกๆลมหายใจ ก็เพื่อที่จะค้นพบ ความลึกลับของชีวิตหรือกฎแห่งจักรวาล ซึ่งเกิดขึ้นจากการ ประจักษ์แจ้งในชีวิต เกิดขึ้นจากการมองเห็นโลก และจิตวิญญาณ ในแบบของคนที่เข้าใจถึงความจริงแท้ ในระดับของชีวิตผ่านสติปัญญาที่ล้ำลึก หรือผ่านประสบการณ์ ที่ล้ำเลิศ รู้สึกถึงชีวิตในทุกมิติที่มันลึกซึ้งไม่ว่าจะเป็น ความเข้าใจชีวิต ความรู้สึกงดงามที่เกิดขึ้นจาก ประสบการณ์หรือสิ่งที่เราได้ ผ่านพบหรือความซาบซึ้งใจ ที่ทำให้เราไม่ทำให้จิตของเราต้องเศร้าหมอง เมื่อเราค้นพบกฎแห่งแรงดึงดูด The Law of Attraction จิตของเราจะเป็นสมาธิ จะไม่วอกแวก จะไม่วู่วาม เราจะมองเห็นความจริงของชีวิตด้วยทัศนคติที่มันล้ำเลิศ เราจะเข้าใจชีวิตด้วยความรู้สึกที่เราไม่ไป ผูกพยาบาทอาฆาตหรือทุกข์กับใคร หรือไม่ติดยึดอยู่กับความรู้สึก ผิด ในแบบของการตัดสินตัวเองหรือในแบบของการไม่ให้อภัยตัวเอง ทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากการ ค้นพบ กระแสจิตบวกหรือความคิดที่ทรงพลังจริงๆมันเป็น ความรู้สึกที่มีความหวัง มันเป็นอิสระ และเข้าถึงความพึงพอใจ ที่ทำให้เราเลิกสงสัยวิตกกังวล หรือติดยึดอยู่กับ ความรู้สึก ที่มันคอยบั่นทอน หรือกดดันหรือคอยบีบคั้นหัวใจของเรา ดังนั้นด้วยเหตุผลนี้เองผมเชื่อว่าพวกเราทุกคน ที่กำลังได้รับ โอกาสเช่นเดียวกับผมคือการถ่ายทอดสัญญาณ พิเศษในขณะนี้เราจะใช้ช่วงเวลาใน ช่วงนี้ เพื่อที่จะทำให้จิตของเรามันเกิดความปิ๊งแวบขึ้น มีคำพูดว่าความคิดแรกที่เกิดขึ้นมันจะใช้เวลา 17 วินาที ใน 17 วินาทีนี้ถ้าเราสามารถสั่นสะเทือน ความรู้สึกบวกได้อย่างเต็มที่เราจะสั่นสะเทือนอานุภาพ ของจิตใต้สำนึกได้อย่างทวีคูณมากมายมหาศาลเพียง 17 วินาที มันจะกลายเป็นพลังโมเมนตัมหรือพลังที่ส่งหนุนเนื่องให้เราเข้าถึงความสำเร็จหรือกฎแห่งจักรวาล ผ่าน ความรู้สึกที่ทรงพลังที่เราเรียกว่าความคิดบวกและแน่นอนใน 17 วินาทีนี้ถ้าเรามุ่งมั่นกับความสำเร็จมุ่งมั่นกับความอุดมสมบูรณ์หรือความโชคดีเหมือนที่อับราฮัมฮิกเคยพูดว่ามันคือการ ต่อวงจรของจิตใต้สำนึกสู่ความสำเร็จ อย่างไม่มีขีดจำกัด และมันเริ่มต้นจากการเข้าใจความรู้สึกหรือประสบการณ์นี้ มันเป็นสมาธิที่ไม่ต้องหลับตาเป็นสมาธิที่ไม่ต้อง สำรวมกดดันเคร่งเครียดบีบคั้นแต่เป็นสมาธิที่รู้สึกถึงสติสัมปชัญญะรู้สึกถึงการตื่นรู้ของจิตใต้สำนึก รู้สึกถึงความรู้สึกที่ทรงพลังต่างหาก เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกกับความรู้สึกที่ทรงพลังกับจิตสำนึกที่เต็มไปด้วยความชัดเจนแน่วแน่และสว่างไสวจงรู้เถอะว่าเรากำลังเข้าถึง powerful life มันหมายถึงพลังสมบูรณ์แบบมันหมายถึงชีวิตที่เราจะเป็นอิสระจากความ อะไรจากความลังเลสงสัยจากความ วิตกจากความ เหงาหงอยจากความเสื่องซึมจากความโศกเศร้าจากความกระสับกระสนกระสับกระส่ายจากความสับสนวุ่นวาย มันจะเข้าไปถึงความรู้สึกที่อิสระ จิตมันมีพลัง พลังที่เกิดขึ้นคือพลังของความคิดที่มันทรงพลังความคิดบวก มันเกิดจากความรู้สึก ที่เรากำลังเข้าถึงพลังอำนาจอันแสนมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึก และวันนี้ผมอยากจะให้พวกเราทำสมาธิง่ายๆด้วยการ รู้สึกถึงความสงบรู้สึกถึงความเป็นอิสระแม้ในช่วง ที่เรากำลัง ผ่อนพักตระหนักรู้ในเวลานี้มันเป็นช่วงของ เวลาที่เราได้อยู่กับตัวเอง ได้มีเวลาอยู่กับชีวิตซึ่งผมเชื่อว่ามันจะเป็นช่วงสำคัญ ที่เราจะเข้าถึง อะไรเจตจำนงหรือ the power of intention หรือความปรารถนาที่แท้จริงของเราที่ทำให้ 17 วินาทีแห่งความรู้สึกใหม่แห่งการ อะไรแห่งการลงโปรแกรมจิตหรือแห่งการ จูนตัวเราเองกับจักรวาล จะกลายเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นในระดับของชีวิตและจิตใต้สำนึกได้อย่างรวดเร็วและฉับพลันมันคือการเข้าถึงกฎแห่งแรงดึงดูดอย่างแท้จริง เป็นการทำสมาธิแบบไม่ต้องไปควบคุมอารมณ์เป็นการประจักษ์แจ้งในความคิดหรือความรู้สึกในแบบที่ค่อยเป็นค่อยไปในแบบที่เป็นอิสระในแบบที่เต็มไปด้วยความปล่อยวาง มีความสุขมีความปรารถนาดี ลองหายใจเข้าไปรู้สึกถึงความสงบ ไร้แรงต้าน นะ และมีพลังของ action ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้อง active หรือต้องกระตือรือร้นกับชีวิต เราต้องรู้สึกถึงแรงปรารถนาที่เต็มไปด้วย ความงดงามเต็มไปด้วยความ อะไรความรู้สึกที่ทรงพลังของชีวิตทั้งหมดเนี่ยคือกฎแห่ง แรงดึงดูดที่เรารู้สึก ต้องรู้สึกแล้วก็เชื่อและต้องสัมผัสกับมันต้องยอมรับกับมันต้องเข้าถึงมันต้องรู้สึกว่ามันกำลังเชื่อมโยงกับเราเหมือนเรากำลังพูดถึงความร่ำรวยความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยความโชคดีก็นั่นหมายถึงว่าเรากำลังรู้สึกกับสิ่งที่เราปรารถนาผ่านความคิดผ่านรูปภาพผ่านจินตนาการผ่านมโนคติผ่านสำนึกรู้ผ่าน Imagine หรือผ่าน Visualization คือการสร้างกระบวนการ ที่เราเรียกว่าการ สัมผัสความรู้สึกที่เหนือกว่าและความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นจากความคิดบวกหรือพลังอำนาจที่เรากำลัง motivation หรือกำลังเชื่อมโยงไปสู่ความรู้สึกว่าเรากำลังเข้าถึงประสบการณ์นั้นเข้าถึง ความรู้สึกนั้นนั่นคือการสร้าง พลังอำนาจของสมาธิไปสู่ความสำเร็จในแบบที่เรากำลังเรียนรู้ร่วมกันในวินาทีนี้ อยากให้พวกเราสัมผัสจับลมหายใจ สัมผัสกับความสงบสัมผัสกับจิต ที่อิสระสัมผัสกับความเป็นตัวตนที่ละเอียดอ่อนความปราณีต ความรู้สึกที่เรา กำลัง อะไรกำลังตระหนักรู้ และความตระหนักรู้นี้เป็นความตระหนักรู้ง่ายๆ ที่มันไม่มีอะไรซับซ้อนนอกจากความยอมรับนอกจากความสงบนอกจากความเรียบง่ายนอกจากหัวใจของเราที่กำลังหลั่งไหลพรั่งพรูความรักหรือความมีเมตตาความกรุณา และความรู้สึกที่เป็นอิสระจากการไป หยิบฉวย ไปแย่งชิงไปแข่งขันมันเป็นความรู้สึกว่าเรากำลัง ค้นพบ เส้นทางใหม่ที่ทำให้เราสงบสุขที่ทำให้เรารู้สึกสบาย รู้สึกเบิกบานรู้สึกดื่มด่ำรู้สึกตระหนักรู้รู้สึกถึงความเป็นอิสระรู้สึกถึงความวิเวกรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ ที่เกิดขึ้นกับหัวใจของเรา ทั้งหมดนี้แหละคือกฎแห่งจักรวาล ซึ่งผมได้รับรู้และกำลังถ่ายทอด ให้กับพวกเราทุกคนมันเป็นความรู้สึกที่ดี มันเป็นความรู้สึกว่าเรากำลังเชื่อมโยงกับ ความเป็นไปได้ผ่านจิตใต้สำนึกของเราที่ต่อวงจรตรงกับจักรวาลโดยที่เรากำลัง สัมผัสกับการไหลลื่นของอำนาจของอนุภาคของจิตที่มันกำลังส่งพลังรัศมีหรือแสงสว่างเหมือนเพชรที่มันกำลังแวววาว เปล่งประกายออกมา ฉันใดก็ฉันนั้น ด้วยเหตุผลนี้ผมก็อยากให้พวกเรา รู้สึกถึง ถึงพลังอำนาจของจิตใต้สำนึกที่มันเต็มไปด้วย ความปราดเปรื่องความฉลาดเฉลียว ความแน่วแน่ความเป็นอัจฉริยะความแยบคาย และความลึกซึ้งสุขุม ความพิถีพิถัน ความเอาใจใส่ ความปรารถนาที่เต็มไปด้วย ความสุขและความเบิกบานของชีวิตทั้งหมดนี้คือกระบวนการที่กำลัง กระตุ้นการตอบสนองของชีวิตผ่านจิตใต้สำนึกของเราจากการทำสมาธิ ใน 77 วินาทีนี้ทุกขณะจิตที่เรากำลังเชื่อมโยงกับความรู้สึกกับความปรารถนากับหัวใจ กับพลังอำนาจอันลึกลับของชีวิตผ่านจิตใต้สำนึก พวกเราก็จงโปรดเลยเถอะว่านี่คือวิธีการ ที่เรากำลังเข้าถึงความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยเข้าถึงแรงปรารถนาที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และความโชคดีเข้าถึงความมั่งคั่ง เข้าถึงความเป็นเศรษฐีเข้าถึงความสุขเข้าถึงความร่าเริงเข้าถึงความสนุกสนานของชีวิตเข้าถึงความรู้สึก ที่ไม่มีขีดจำกัดเข้าถึงความมีสติสัมปชัญญะเข้าถึงความล้ำเลิศของ หัวใจของสติปัญญาทั้งหมดนี้คือการทำสมาธิ เพื่อให้พวกเราทุกคน ได้เติมเต็มพลังอำนาจของชีวิต ผ่านหัวใจของเราผ่านสำนึกรู้ของเราและผมหวังว่าแรงสั่นสะเทือนจากสมาธิและจิตใต้สำนึกที่กำลัง ฝึกฝนหรือกำลัง ตกผลึกที่เรากำลังฝึกฝนเรียนรู้พร้อมกันนี้จะทำให้พวกเราทุกคน ได้ ลิ้มรสกับประสบการณ์ใหม่ได้เข้าถึงความรู้สึก ที่สุดยอดที่สุดที่เราเรียกว่าความโชคดีพลังชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยศักยภาพที่สุดยอดกำลังเกิดขึ้นกับหัวใจของเราและเรากำลังจูนจิตหรือว่า super tuning ตัวเองเพื่อเข้าถึงกฎแห่งแรงดึงดูดและความสำเร็จ ที่พวกเราทุกคนกำลังได้รับอยู่พร้อมๆกันในขณะนี้ สัมผัสความรู้สึกนี้อีกครั้งนึง เป็นความรู้สึก ที่เรากำลังน้อมรับเป็นความรู้สึกที่หัวใจของเรา กำลังสัมผัสกับประสบการณ์ที่ ช่างแสนมหัศจรรย์ในลมหายใจนี้ และจงรู้เถอะว่า นี่คือสิ่งที่เรากำลัง ร้องขอและได้รับจากจักรวาลจากการอยู่ ในความสันโดษและความเงียบในวินาทีนี้ซึ่งมันกำลังจูนประสบการณ์ ที่เรากำลัง ร่ำร้องเรียกหาให้เกิดขึ้นกับจิตใต้สำนึกของเราพร้อมๆกัน คือการทำสมาธิ เพื่อออกแบบเส้นทางชีวิตด้วย กฎแห่งแรงดึงดูดคือการเชื่อมกระแสจิตเพื่อขยายเครือข่ายแห่งการค้นพบชีวิตที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ที่เต็มไปด้วยพลังของ ความสำเร็จ ที่เต็มไปด้วยความล้ำเลิศหรือเต็มไปด้วยความ อะไรหรือเต็มไปด้วยความ ความสนุกสนานความหลงไหลความสุดยอดที่มันเกิดขึ้นกับจิตใต้สำนึกของเรา ผมอยากให้เรารู้สึก ถึง มโนสำนึกที่สูงส่งหรือความรู้สึกที่มันมีพลัง ซึ่งทั้งหมดนี้มันกำลังจะตั้งรหัสลับให้เราได้ ใช้ ชีวิตที่เหลืออยู่หรือได้ลงโปรแกรมจิตของเราในวินาทีนี้เพื่อเติมเต็มความฝันและทำให้ภารกิจของเราได้บรรลุถึงเป้าหมายที่เราปรารถนาได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย นี่คือความรู้สึก ที่ผมกำลังสัมผัสกับ อะไรกับหัวใจของตัวเองผ่านจักรวาลผ่านจิตใต้สำนึกผ่านความ รับรู้ ที่กำลัง ค้นพบตัวตนที่เป็นแก่นแท้ที่เรากำลังปลดล็อกหรือเป็นอิสระจาก ความ อะไร จากสิ่งที่มันคอยยึดเหนี่ยวและกักกันเรากำลังออกจาก อะไร จากเงื่อนไขเดิมจากสถานการณ์ที่มันไม่เอื้ออำนวยชีวิตไม่ได้เป็นเส้นตรงมันไม่หยุดนิ่งแต่มันต้องปรับเปลี่ยนตลอดเวลาและชีวิตของเราก็ไม่ได้มีเส้นทางเพียงแค่เส้นทางเดียวเราทุกคนต่างมีทางเลือกเสมอ อยู่ที่เราจะกล้าสลัดความกลัวและออกผจญภัยเพื่อค้นพบตัวตนที่แท้จริงและความฝันอันยิ่งใหญ่ของเราหรือยังถึงเวลาที่เราจะ ออก ไปตามหาเส้นทางชีวิตเพื่อเติมเต็มฝันของเราหรือยัง สิ่งสำคัญที่สุดคือมันต้องกล้าที่จะละทิ้งอัตตาตัวตนกล้าที่จะค้นพบพรสวรรค์และความสง่างามในตัวเองกล้าที่จะ หล่อหลอมตัวเราเอง กล้าที่จะ สร้างแรงบันดาลใจและตกผลึกทางจิตวิญญาณเพื่อที่จะ นำพาชีวิตของเราก้าวกระโดดไปสู่ความสำเร็จ สูงสุดในสิ่งที่เราฝันนั่นเองผมขอให้กำลังใจกับการฝึกฝนในทุก ช่วงเวลาจนถึงลมหายใจนี้เพื่อให้เราทุกคนได้รู้สึกถึงชีวิตที่ไร้ขีดจำกัดขอให้เรารู้สึกกับความสำเร็จ และความ งดงามของชีวิตในแบบที่เรากำลังเข้าถึงจิตใต้สำนึกของเราพร้อมๆกันขอให้เรารู้สึก กับ จิตใต้สำนึกและพลังแห่ง ความดื่มด่ำของชีวิตนี้พร้อมๆกันในขณะจิตนี้ และรู้สึกถึงความรัก ที่มันสถิตอยู่ในหัวใจของเรา ที่มันกำลังแผ่รัศมีออกไป จากอะตอมจากเซลล์ในร่างกายของเราและแผ่รัศมีออกไป สู่ ชีวิตลมหายใจของเราและเปล่งประกาย ของความรู้สึกนี้ไปทั่วทั้ง จักรวาลนี่คือการฝึกฝน วิธีการต่อวงจรของจิตใต้สำนึกสู่ความรักและความสำเร็จที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจากพลังอำนาจของ ชีวิต ที่เชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึก ผ่านหัวใจของเราและผ่านพลังอำนาจของ สติปัญญา ที่ทรงอานุภาพอย่างลึกซึ้งที่เราทุกคนกำลังสัมผัสกับประสบการณ์นี้พร้อมๆกันขอให้เรา รู้สึกถึงความสงบและความตื่นรู้เบิกบานนี้อย่างแท้จริง ตั้งแต่วินาทีนี้และ ทุกๆลมหายใจตลอดเวลาและตลอดไป ขอให้เราฝึกฝนการทำสมาธิ และการเจริญภาวนาหรือการ ตระหนักรู้ถึงชีวิตผ่านลมหายใจและสติปัญญาของเราทุกๆวันมันคือ กุญแจ ลับหรือ keyword สำคัญที่จะทำให้เราเข้าถึง ความสมบูรณ์แบบ และ ความสุดยอด ของความเป็นอัจฉริยะ ในตัวของเรานั่นเอง และผมหวังว่าพวกเราทุกคน จะได้รับประสบการณ์นี้เช่นเดียวกับผมด้วยความรักจากหัวใจ สวัสดีครับ